สวัสดีครับ เลขฐานนะครับ เลขฐาน10นะครับ อันนี้ก็เรียกว่า dex นะครับ ก็คือเลขที่เราใช้กันในปัจจุบันนะครับ คิดตังทอนตังนะครับ ซื้อของขายของนะครับ ก็นี่0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้ผมยกตัวอย่างถึงเลข20นะครับ ส่วนเลขฐาน16ครับ เลขฐาน16ก็คือ hex นะครับ ก็ หมายความว่าตัวเลข1ตัวนะครับ ตัวเลข1ตัวนะครับ จะเท่ากับ4บิตครับ4บิตก็คือ อย่างนี้นะครับ อันนี้คือเลขฐาน2ครับ เลขฐาน2หรือเรียกว่า binary นะครับ หรือเรียกว่าภาษาเครื่องนะครับ จะ1บิตจะมี2ค่านะครับ มี0กับ1นะครับ แต่ละบิตจะมี0กับ1นะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าบิตครับ1บิตจะมี2ค่านะครับ มี1กับ0นะครับ และ1ตัวเลขก็จะเรียกว่า1บิตนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า4บิตมี4ตัวเขาเรียก4บิตครับ แต่ hex เนี่ยตัวเดียวเนี่ยจะเรียกว่า4บิตครับ แต่ binary 1ตัวก็จะเรียกว่า1บิต2ตัวเนี่ย2บิต3ตัวก็3บิต4ตัวก็4บิต แต่ hex เนี่ย1ตัวจะเรียกว่า4บิตครับ ทีนี้ก็0ก็คืออย่างนี้ครับ1 1ก็เท่ากับ4บิตครับ0001อย่างนี้นะครับ2ก็เท่ากับ4บิตก็คืออย่างนี้ครับ binary ก็จะเป็น01ครับ binary นะครับ binary นะครับ เดี๋ยวมาดู binary ก่อนนะครับ เลขฐาน2 binary นะครับ ตัวเลขมันจะมี2ค่าครับคือ1กับ0ครับ ตัวเลข1ตัวนะครับ เรียกว่า1บิตนะครับ และ1บิตจะมี2ค่าครับ คือ1กับ0นะครับ1ก็มีความหมายว่าเป็นมีไฟนะครับ ส่วน0ก็คือความหมายก็คือไม่มีไฟนะครับ หรือเป็น ground นั่นเองนะครับ เช่นตรงนี้นะครับ1 1 1 0แล้วก็1001 1010นะครับ บิตฝานะครับ บิตฝามือสุดนะครับ ก็คือนี่บิต0นี้นะครับ เรียกว่า LSB ครับ ตัวเต็มก็คือย่อมาจาก least significant bit นะครับ หมายถึงบิตที่มีค่าต่ำสุดนะครับ บิตนี้นะครับ บิตฝาสุดนะครับ ส่วนบิตซ้ายมือสุดนะครับ ก็คือบิตนี้ครับ ซ้ายมือสุดนี่เราเรียกว่า MSB ครับ most significant bit ครับ หมายถึงบิตที่มีค่าสูงสุดครับตรงนี้คือบิตขวาซ้ายมือสุดนะครับ มีความสัมพันธ์สูงสุด มีค่าสูงสุดครับ ส่วนตรงนี้นะครับ1010นะครับ เรียกว่า nibble low นะครับ จะเรียก nibble low นะครับ หรือเรียกว่า4บิตล่างนะครับอันนี้นะครับ ส่วน1110นะครับตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่ง4บิตนี้นะครับเรียกว่า nibble high ครับนี่ผิด1010ตำแหน่งนี้นะครับ จะเรียกว่า nibble high นะครับ หรือ4บิตบนนะครับ nibble high หรือ4บิตบนนะครับ และ1ไบต์นะครับจะมีทั้งหมด8บิตครับ มีค่า0ถึง255ครับ ทั้งหมดก็จะมี256ค่า สาเหตุที่มี256ค่าก็เพราะว่า เขาจะนับ0ด้วยครับ นับ0เพิ่มมาอีก1ค่าก็เลยเป็น256ค่าครับ อันนี้ก็คือ8บิตนะครับอันนี้นะครับ1นะครับ1นะ2 3 4 5 6 7 8มีทั้งหมด8บิตครับ8บิตอันนี้ก็เรียกว่า1ไบต์นะครับ อันนี้เลข binary นะครับ1ไบต์นะครับ และบิตฝามือสุดนะครับจะมีบิตฝามือสุดจะมีค่าประจำหลักคือ1ครับ และบิตถัดมาจะมีค่าเป็น2เท่าเสมอนะครับเช่น นี่ครับ11111เนี่ยครับจะมีค่า255ครับ ลองเอาเครื่องคิดเลขมาคิดดูครับ เราคลิกมาที่โปรแกรมเมอร์นะครับ11111นะ255นะครับก็ คลิกไปที่ binary นะครับ แล้วก็กดเลข1ลงไป8ตัว2 3 4 5 6 7 8แล้วก็ทำเป็น decimal ครับ จะได้255ครับถูกต้องนะครับ แต่ทีนี้จะคิดให้ดูแบบธรรมดานะครับ ว่าบิตขวามือสุดเนี่ยจะมีค่าเป็น1นะครับแล้วถัดไปก็จะเป็นค่าเป็นเท่าไหร่ครับถัด2เท่าเสมอครับก็เป็น2ครับ จาก2ก็เป็น4ครับจาก4ก็เป็น8นะฮะ8ก็16 16ก็32 32ก็64 64ก็128ครับ เมื่อเอามารวมกันก็จะได้255ครับ ก็รวมอย่างนี้นะครับ1นะครับบวกด้วยบิตถัดไป2นะครับบวกด้วยบิตถัดไปครับเป็น4ครับ บวกด้วยบิตถัดไปครับ8ครับ บวก8ครับ บวกด้วยบิตถัดไปครับ ก็เป็น16ครับ บวกด้วยบิตถัดไปครับ ก็เป็น32ครับ บวกด้วยบิตถัดไปครับ ก็คือ64ครับ2เท่านะครับเอา2คูณตลอดนะครับบวกด้วยบิตถัดไปครับก็128ครับ เท่ากับครับ255ครับถูกต้องครับ ทีนี้เราก็จะมาดูตัวเลขกันต่อนะครับ ส่วนเลขฐาน16นะครับ เลขฐาน16นะครับ คือ1ตัวนะครับ1ตัวนะครับ ฐาน16 1ตัวจะมี4บิตนะครับประกอบด้วยตัวเลข0ถึง9นะครับ และตัวอักษร A ถึง F นะครับ ทีนี้เราก็จะมาดู ต่อจากนี้นะครับ1นะครับนี่ก็คือตัวเดียวก็มีเท่าไหร่ครับ ตัวเดียวก็เท่ากับมี4บิตครับเท่ากับอย่างนี้ครับ0010อย่างนี้ครับ2ใช่ไหมครับอันนี้1นะครับ อันนี้เป็น0ก็คือไม่ต้องนับนะครับแล้วก็มาบิตถัดไปก็คือ2ครับ ได้2ถูกต้องนะครับ อันนี้3นะครับ ก็เท่ากับ4บิตอย่างนี้นะครับ อันนี้1ครับอันนี้2ครับ2บวก1เป็น3ครับถูกต้องครับอันนี้4ก็คือ1 2 4ถูกต้องครับ5 5ก็คือ1นะครับ อันนี้2นะครับอันนี้ไม่ต้องเอามาคิดนะครับอันนี้4ก็4กับ1บวกกันก็เป็น5ครับถูกต้องครับ อันนี้ก็1นะไม่ต้องคิดนะครับที่เป็น0 2 4เอา4กับ2ก็เป็น6ครับ ถูกไหมฮะ7นะครับ ก็1 2 4ก็7ครับ8ก็1 2 4 8ครับ คิดเฉพาะหลักที่มี1นะครับ8 9ก็คือ8อันนี้คือ8ใช่ไหมครับ8บวก1ก็9ครับ นี่10ครับเห็นไหม10นี่เลขประจำวันก็จะเป็น10อย่างนี้ครับแต่อันนี้เลขฐาน16ก็จะเป็น A นะครับ A ก็คือ10นะครับก็คือ8นะครับนี่ก็1 2 4 8นะครับ8กับ2ก็10นะครับ B ก็เท่ากับ11นะครับ เท่ากับ4บิตนะครับH นะครับB นะครับเท่ากับ4บิตนะครับ4บิตตัวนี้นะครับ1011นะครับ ก็คือ1 2 4 8นะครับก็ครับ1กับ2เป็น3 3กับ8เป็น11นะครับถูกนะครับ11เท่ากับตัวนี้ครับ ให้มองเห็นชัดๆนะครับ C ก็คือ12ครับ1 2 4 8 8กับ4 12ครับ D เท่าไหร่ครับ D ก็13ครับ13ดูจากตรงนี้ครับมันเป็นแถว13คือเลขที่เราใช้ประจำวันครับอันนี้คือเลขฐาน16ครับ13ก็คือ1 2 4 8เหมือนเดิมนะครับ8บวก4เป็น12 12บวก1เป็น13ครับ E ก็คือ14นะครับ14ก็คือ อันนี้2นะ4 8 8กับ4 12 12 3 14ครับ F ก็คือ1 1 1 1ก็คือ1 2 4 8ครับ8บวก4 12 12บวก2 14 4บวก1 15ครับถูกต้องครับ อันนี้16ครับ16ก็ เห็นไหมครับ เลขฐาน16จะ สูงสุดอยู่ที่ตัว F นะครับ คือ15นะครับ เมื่อขึ้นจาก15ไปก็จะต้องเป็น hex 2ตัวนะครับ จาก15ขึ้นไป hex ก็จะกลายเป็น hex 2ตัวhex ตัวนี้ก็จะเป็น0นะครับ มีค่าเป็น0นะครับ hex ตัวนี้ก็จะมีค่าเป็น1ครับ หมายถึงเป็น16ครับ สังเกตดูตรงนี้จะกลายเป็น8บิตเลยครับ มีตัวเลข8ตัวแล้วนะครับ 0ตรงนี้คือ nibble low ครับ หรือ4บิตล่างครับ ส่วน4บิตนี้ก็เรียก4บิตบนนะครับ หรือ nibble high นะครับ มีค่าเป็น16นะครับ ตัวเลขหนึ่งก็จะมี4บิตนะครับสำหรับ hex นะครับ1ตัวเลขก็จะมี4บิตครับ ตรงนี้ก็คือ 0นี้นะครับ4ตัวครับ ส่วน1ตัวนี้ก็คือ4ตัวบนนี้นะครับ4บิตบนนี้ครับหรือ nibble high นะครับ16จริงไหมครับ1 2 4 8 16 16ครับ ถูกต้องนะครับ16นะครับ อันนี้1 1ครับ1 1ก็อันนี้16ใช่ไหมครับบวก1ก็17ครับก็ถูกครับ อันนี้เขียน1 2นะครับ hex นะครับ1 2ตัวละ4บิตนะครับ2ตัวก็คือ8บิตนะครับ8บิตก็คือ1ไบต์นะครับ8บิตคือ1ไบต์ครับอันนี้ก็เรียกถ้าอย่างนี้เขาเรียก1ไบต์นะครับ นี่ก็คือ8บิตนะครับ ตัวละ4บิตนะครับ2ตัวก็คือ8บิตครับนี่นะครับ8บิตตรงนี้นะครับเรียกว่า1ไบต์นะครับ12นะครับ อันนี้เขียน1 2นะครับอันนี้18นะครับเลขฐาน10 18อันนี้เรียก1 2นะครับ hex 1 2ก็คือเท่าไหร่ครับ1 2อันนี้คือ2นะครับ4 8 16 16บวก2ก็18ถูกนะครับ อันนี้1 3นะครับก็คือ เลขฐาน10 19นะครับเลข hex 1 3นะครับ1 3ก็คือถูกนะครับอันนี้ก็คือ16ใช่ไหม17 18นะฮะ19ถูกครับ อันนี้14 1 4ครับ20ก็เป็น hex ก็1 4ครับ1ก็คือ4บิตบนตรงนี้นะครับ4ก็คือ4นี้ก็คืออีก4บิตนะครับ4บิตล่างนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ1 2 4ครับอันตรงนี้4นะครับ8 16 16บวก4เป็น20ถูกต้องครับ อันนี้ก็แค่นี้ครับ ถูกต้องนะครับ ถูกต้องนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนครับขอบคุณครับ